วันนี้คนสร้างภาพคนเล่าคลิปก็พามาที่ตัวอำเภอเนินสง่านะครับ ซึ่งเป็นส่วนราชการของอำเภอเนินสง่านั่นเอง ก่อนอื่นก็แวะมาดูนะครับ ขวามือก็เป็นสถานีตำรวจภูธรอำเภอเนินสง่านี่ก็เป็นป้ายบอกส่วนราชการต่างๆนะครับ ว่ามีส่วนอะไรกันบ้างนะครับ และผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับ ผมก็จะอธิบายพอสังเขปดังนี้ สิ่งที่ท่านเห็นในขณะนี้ก็เป็นห้องสมุดประชาชนของเรานั่นเองนะครับ สามารถมาค้นหนังสือกันได้ หนังสือก็เยอะแยะมากมายนะครับ สามารถเข้ามาค้นหาข้อมูลความรู้กันได้เลย นี่ก็เป็นกศนนะครับ หรือปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นสกลหรือศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเนินสง่าก็เอาไว้รองรับนะครับสำหรับคนที่ขาดโอกาสในการเรียนนะครับ หรือยังมีการเรียนรู้เพิ่มเติม ก็สามารถมาสมัครลงรายชื่อเรียนกันได้เลยนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็นห้องประชุมส่วนกลางนะครับ ก็มีงานพิธีต่างๆนะครับ ส่วนราชการต่างๆนะครับ ก็จะมารวมกันณแห่งนี้นี่ก็เป็นที่ว่าการอำเภอนะครับ หรือสำนักงานอำเภอ สามารถยื่นเอกสารต่างๆ